นี่พี่น้องครับ
แบบงามเลยแหละ
หอดด้านบนแล้วพี่น้องครับอ่ะ
นี่สุดยอดไปสิยอดผาแต้ม
ชมบรรยากาศ
มาเมืองไทยหลายเที่ยวบ่เคยเห็นผาแต้มเสียหายเลย
แบ่งกันได้อยู่
50 50 บ่
บ่แต่เก็บสิเขา
50 40
ขออนุญาตก็ได้อยู่นี่เก็บสิได้อยู่
โอ้โหเนาะ เราซุมเฮาอยู่ก็อยู่ทั้งผู้เด้เนาะ
เนี่ยนะครับ เป็นหน้าผาเลย
ไม่ซี่หั่นน่ะมีแน่น่ะก้อนหนึง แท่งแล้วก็ซื้อ
มัก
เอามาใส่อยู่ในบ้านนี่ผู้บ้านนั้นไหมให้ไปซื้อตัวนี้มาโปะใส่
ตัวนี้เขาเอาเนี่ยเขาเอายางมะตอยมาทาตัวนี้
พระอาจารย์ ครับ ต่อโอ้ยห้างผึ่ง
เพิ่ง
ให้หมดสีอันเป็นงามสมสม
ใจ โอ้จะถึงคุณบ่
เห็นที่ใส่สีมันงามสมใส่มีสีเขียว
แม่
โอ้ยเต็มเลยอ่ะ
สี หลายสีเข้ากันให้หมดนะ
เออบ่คือว่าร่างโง่
โอ้หลายห้างเลยครับ
ร่างโง่
โอ้ โอ้ห้างนกนะ
สมัยใหม่
มีที่ใส่ไหมใหม่
แต่พยายามมาจดเอาสมัยเก่าอยู่บ่ฮู้จักหยังคือคอยอันเฮียนไป
เอาไปนั่งมอไซค์เดี๋ยวเขาจะดูถูกว่าเอ้า ไม่ชี่ก็ไปอยู่ในกฎระเบียบไม่ชี่ก็ไป นั่งแบบก็โยมประมาณนี้
โอ
ระวัง้
เข้าใจแล้ว
นี่คือเมืองไทยเขาถือเด้
โอ้
ถ้ามีชี่เรียบร้อยเขาจะดูโอเคเลยเมืองไทยต้องระวัง
โดย
พาคือกันพาไปนั่งมอไซค์ไกลๆสิเขาไม่โอเค ลูกพี่บ่เคยนั่งมอไซค์ไกลๆบ่เด้
โอ้คือบ่บอกข่อยแท้ ข่อยบ่ฮู้เลยเนาะข่อยก็นั่งโดดแหล้ว
นั่งแต่เขาก็บอกหาบมั้งเขาก็นั่งทั้งขาง
ไปนั่งสอนได้อยู่
นั่งซ้อนว่าเพิ่นนั่งซ้อนนั่นแหละ
ผู้หญิงขับบ่
ผู้หญิงค่ะ
โอเคโอเคอย่าไปนั่งขับเด้
เพิ่นยังขาบนั่นแหละ
ไป
พระอาจารย์พระ
ตอนสอนจนกูว่าว่าให้แม่สิ
ไม่สำรวมไม่สำรวม
เมซี่
ไปนั่งขับมันบ่สำรวมเด้
โยมทั้ง อเมริกา
เปลี่ยนของใหม่
นะครับมา
ส่งบ่ได้เด้ว่าติ
เที่ยว
คือว่าปานบ่เคยเห็นของ
ไป
ผาแต้มพี่น้องครับนะครับ
ส่งรูปไปลูกจีเบิ่ง
ชมบรรยากาศนะครับผมเดี๋ยวผมพา
เปลี่ยนใหม่โอเคแน่น
ย่างเบิ่งนะครับผม
นั่งซอยนั่งซอยอย่างนี้นั่งซอยอย่างนี้
นะครับ
โดยเปลี่ยนใหม่อยู่
ตอนนี้กำลัง เพิ่งมาถึงนะครับพี่น้องครับกันนั่งพักสักครู่เดี๋ยวสิพาย่าง
ไปนั่งขับ มีสี่จังไหนนี่บ่สำรวม
นะครับ นะครับมันเป็นเศษ
เขาเรียกว่ามันสามารถลงไหลบ่
ก้อนๆเลยครับ
ให้มันลงข้างล่างขึ้นมานะอันตรายอยู่เด้
คนอันคนจะเอาตัวนั้นออกแผ่นเป็นแผ่นเพิ่มเติม
ออกบ่ได้มันจะข้างบนจะลงมาทีละ ออกบ่ได้อันตรายเด้หน้าผาพุ่น พุ่นสูงแฮง
หินอยู่เฮือนเฮาก็แบบนี้ใส่เครื่องขุดไปนี่
ไม่ซี่นะมีแน่น่ะก้อนหนึ่ง แห้งแล้วก็ซื้อ
มัก
เอามาใส่อยู่ในบ้านนี่ผู้บ้านนั้นไหมให้ไปซื้อตัวนี้มาโปะใส่
ตัวนี้เขาเอาเนี่ยเขาเอายางมะตอยมาทาตัวนี้
พระอาจารย์ พระอาจารย์ครับ ต่อโอ้ยห้างผึ่ง
เพิ่ง
เห็นบ่สีอันเพิ่นงามสมสิมา
ใจ โอ้จะถึงคุณบ่
เห็นที่ใส่สีอะมันงามสมใส่มีสีเขียว
แม่
โอ้ยเต็มเลยอ่ะ
สี หลายสีเข้ากันเห็นบ่น่ะ
เออบ่คือว่าร่างโน
โอ้หลายห้างเลยครับ
ร่างโน
โอ้ โอ้ห้างนกเนี่ย มันถืกฝนแล้ว
ถ้าแม่นฝนตกหน้าฝนมันควรมาเลย
วันนี้เบิดฝน ครับ
นี่มันจะหล่นนี่มันหล่นลงมานี่นี่ อันตรายนี่นี่
ถืกน้ำแล้วถืกแดดวันนี้มันก็แตกนะพระอาจารย์
เนี่ย เห็นบ่นี่ มันหล่นลงจากย้อนบ่หล่นนี่มันหล่นมาเลยนี่ อันตรายเลยนี่ หน้าฝนบ่ควรมามันหล่นลงมาเห็นบ่นี่
เป็นหนาฝนเป็นหนาฝนที่สวยนะคะ
เห็นบ่นี่
เพราะว่ามันสิเห็นน้ำ น้ำเป็นสันเป็นสันเป็นสันลงมา มันจะเหมือนน้ำตก
ไปย่างต่อพี่น้อง
เขาบอกว่าทางอันตราย
เนี่ย
โอ้
ไปได้แค่ภาพเขียนสีขุมที่สองแค่นั้น
เอาให้ย้อนกลับใช่ไหม
ให้ย้อนกลับ
ว่า
โอ้ย
อันตรายอย่าไปต่อไปได้
แต่อันตรายอันตรายก็คือ
นี่ ไม่ซีเราต้องย้อนกลับแล้วนี่
บอกเป็นหยัง
บ่มี
โอ้ใจสูงว่าเป็นยังขึ้นมา
ไปน้ำกัน ไป เอาความมาด้วย ดูให้ตัวเรา ดูให้ตัวเรา ก็เขาบอกว่ากล้อง
นี่นะครับพี่น้องครับ
กล้องก็เด้
อันนี้จุดกลุ่มที่2นะครับผม
ไฮไลท์เป็นไฮไลท์
งงเลยแล้วก็ว้าวุ่นเลย
นี่นะครับ
แล้วก็ว้าวุ่นเลย
นี่นะครับ
จุดไหนก็งามเด้
อุ้ยหน้าผางามพี่น้องครับ
แม่นบอก
จุดไหนก็งาม
ใช่ไหม
ไปดูกลุ่มนั่นอีกโอเค
กิจได้ก็เป็นเก่งแล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่เจ๊กตั้งบนแล้วตั้งร้อย
อันนั้น กลุ่มที่
อันนั้น
เพราะว่า
3
กลุ่ม
ตรงมา
ใกล้ๆกันครับ
ที่สามไปดูให้จบ
กำหนักมาบาดเลย
มาถึงนี่ก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องกลับ เดินไปข้างหน้าไม่ได้
ไปพี่น้องครับ
ไป
พี่น้องครับเฮา อันนี้
น้ำนี่นะ
จุด2นะพระอาจารย์เนาะ
จุดสาม
จุด3นะครับเพราะว่า
แต่ป่า
เพิ่นบ่ให้ไปต่อนะครับปิดทางนะครับ ทางปิดว่าทั้งหมด
มีทางซ่อมแซมซ่อมแซม
ตากล้องก็ต้องไปหอดหมองป้ายถึงตัว
อันตราย
ไม่
ไปถึงแล้วเดินกลับมาแล้วเมื่อกี้
ใส่แต่ว่าต้องวิโอให้เบิ่งตัดต่อคลิปด้วยตรงนี้ป้าย
นี่จะส่งให้บอสนี่จะส่งไปอเมริกาแล้วนี่
นี่ นะครับ น่าจะเป็นปรับปรุง ทางยางอาจสิบ่ปลอดภัยนะครับผม
เก็บภาพไม่ซีด้วยส่งอเมริกาแล้วนี่
นะครับ น่าสิ หินหล่นอาจสิเป็นไปได้เพราะว่า
วันถ่ายภาพให้ผม
เจ้าหน้าที่ไม่เข้านะครับ เจ้าหน้าที่บ่ให้เข้าเด้อพี่น้องครับ
ถ่ายภาพ
นี่ เข้ากันเลย เด็กย่างกลับพี่น้องครับ
นี่ตัวนี้มันตัวนี้นี่มันลายมือคนบ่ เห็นไหมเห็นไหมไม่ซีเห็นไหมรอยมือไหนเห็นไหมนั่นน่ะเล็กนะ เห็นบ่มีซีเห็นบ่
เห็นอยู่
มือหน่อยๆนะเห็นบ่
มือผู้หญิงเด็กละฟอนจับไปโหลด
ลายมือมีหญิงบ่ แม่น
อ๋อ
เห็นบ่
แม่นั่งล่ำเนี่ยฟอนไปนี่แตะไปนี่แซ่ใส่สังขาง
ครับ
ก็จะเป็นยุคปัจจุบันคือมีสี่วายดีนะ
หรือว่าเขายางเขาประคองตัว
เมสซี่อาจจะว่าเมสซี่จะหายหนูเดี๋ยวว่า
เออไม่พี่ว่า
ไม่
ไปพี่น้องครับกลับพี่น้องครับนะครับ
เอาก็อันก็ลงเรื่องหนู
นี่นะครับพาชมบรรยากาศผาแต้มนะ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งด้านบนนะครับชม
ก็แม่นอยู่เพิ่นแต้มเอาเด้เพิ่นเกิดผาแต้มสิทนเพิ่นอยู่
วิวบรรยากาศ
นี่มาดูปลาใหญ่ปลาใหญ่
แม่น้ำโขงนะครับผม ไปพี่น้องครับขึ้นไปบนกัน
แบบงามเลยแหละ
ฮอดด้านบนแล้วพี่น้องครับ
นี่สุดยอดเลยสิยอดผาแต้ม
ชมบรรยากาศ ด้านบนพี่น้องครับเอาฝากตอนพี่น้องสนิทสักก่อนนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เขาด้วยพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ทำยังไงกับเรา เรื่องสูงสวยอยู่กับมีภูเขาคือกัน
อ๋อครับ
เนี่ยนี่แบบนี้โหลด พออยู่บ้านนอกเด้ แต่ว่าดีกว่าอยู่แบบนี้